สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับใน channel YouTube Petr Boat นะครับมาสรุปข่าวกันวันนี้วันที่ 10 พฤษภาคม 2566 นะครับมีข่าวลือว่าท็อดโบลี่นะครับอยากได้ตัวเนย์มาร์มาอยู่กับเชลซีจะจริงหรือแค่ข่าวลือรอฟังกันได้นะครับแล้วก็มีอัปเดตอนาคตของชูอัลเฟลิกซ์กับเอ็นโกโลกองเต้ด้วยวันนี้ข่าวค่อนข้างแน่นทีเดียวรอฟังกันได้เลยนะครับแต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมก่อนละกันครับเริ่มจากนี่เลยครับใครที่กำลังหาโรงเรียนดีๆให้กับลูกๆนะครับไปเรียนกันที่โรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok เลยนะครับนำหลักสูตรจากประเทศแคนาดารัฐ British Columbia เป็น Offshore School เหมือนยกโรงเรียนที่แคนาดามาตั้งอยู่ที่กรุงเทพเลยนะครับยืนยันว่าจบเกรด 12 สามารถสมัครเข้าเรียนมหาวิทยาลัยต่างประเทศได้มีการรับรองจาก WASC BC Inspection และก็สมศ.เปิดรับสมัครตั้งแต่ Kindergarten 1 ถึงเกรด 12 หรือว่าอนุบาล 1 ถึงม.6 นั่นเองติดต่อทางเพจหรือโทรไปที่เบอร์ 0819294229 ID Line ผมทิ้งไว้ให้ด้านล่างแล้วนะครับเจ้าของนะฮะเชียร์เชลซีด้วยนะครับทักมาคุยเรื่องเชลซีอยู่เป็นประจำเลยนะครับ ส่วนใครที่กำลังมองหาน้ำหอมแบ่งขายของแท้ส่งวันต่อวันนะครับต้องไปจัดที่ร้าน Kodcool Perfume เลยครับใน Shopee ก็มี Lazada ก็มีล่าสุดเปิดร้านใน TikTok เพิ่มเติมแล้วด้วยนะครับเหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากซื้อขวดเต็มมีให้เลือกเป็นร้อยกลิ่นนะครับ Dior Chanel Jo Malone มีครบเลยนะครับน้ำหอมไปทำงานไปออกกำลังกายไปหาสาวๆมีครบด้วยเจ้าของแฟนเชลซีเหมือนกันแล้วก็ใครสั่งซื้อใน Shopee เนี่ยสั่งครบ 1,000 บาทมีส่วนลด100 บาทจากช่องปีเตอร์โบ๊ทเท่านั้นด้วยนะครับไปอุดหนุนกันได้สำหรับ Kodcool Perfume นะครับใน TikTok ก็มีโปรเช่นกันนะครับ ส่วนใครที่กำลังมองหารถดีๆนะครับไปซื้อคันนี้เลยครับ Suzuki Swift GL Next นะครับมาพร้อมดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่นแต่งแผงคอนโซลประตูลาย Kevlar จอทัชสกรีน 7 นิ้วเต็มพลังเครื่องยนต์หัวฉีดคู่ Dual Jet และแพลตฟอร์ม Heartect เพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ช่วงนี้ใครเดินทางไปไหนมาไหนขอให้เดินทางปลอดภัยโดยสวัสดิภาพเมาไม่ขับด้วยนะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศเลยนะครับ โอเคมาเริ่มข่าวสารกันนะครับเราจะเริ่มกันที่เรื่องของชูอัลเฟลิกซ์นะครับเป็นรายงานที่มีความน่าเชื่อถือครับจากนิซ่าคินเซล่านักข่าวสายเชลซีครับของ Evening Standard นะครับนิซ่าบอกว่าเชลซีเนี่ยเจรจากับแอตเลติโกมาดริดมาหลายรอบแล้วครับเรื่องของอนาคตชูอัลเฟลิกซ์แต่ว่าฝั่งทัพตราหมีเนี่ยเขายังต้องการค่าเซ็นถาวรแพงอยู่ดีครับเขาเรียกเอาไว้100ล้านยูโรตีเป็นเงินปอนด์ก็88ล้านปอนด์เหมือนเดิมหรือถ้าเชลซียังไม่พร้อมเซ็นถาวรก็มีการคุยเรื่องอาจจะยืมตัวต่ออีกปีแอตมาดริดไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของการยืมตัวต่ออีก1ปีแต่นะครับท่านผู้ชมถ้าจะแค่ยืมตัวขอค่ายืมตัว1ฤดูกาลเต็มเนี่ย16ล้านปอนด์ โคตรแพงอ่ะคือโอเคแหละว่าเราเสียค่ายืมตัวครึ่งซีซั่นมา 6 เดือนเนี่ยประมาณ 10 ล้านปอนด์นะครับ ถ้าเกิดเรามองว่าเฮ้ยอันนี้เต็มซีซั่นนะ 16 ล้านปอนด์นะ คือโอเคว่ามัน เหมาเต็มซีซั่นมันดูถูกกว่าครึ่งซีซั่นแต่ถ้าเรามองอิงจากความเป็นจริงในโลกฟุตบอลอ่ะแม่งหายากมากที่จะมีแบบค่ายืมตัว แล้วไม่มีออปชั่นเซ็นอะไรพวกเนี้ยยืมตัวอย่างเดียวเนี่ย16 ล้านปอนด์ขนาดลูกากูเนี่ยเราได้ค่ายืมกลับมา 6-7 ล้านเอง 6-8 ล้านอ่ะไม่เกินนี้ อันนี้ 16 ล้านปอนด์โอ้โห ก็ถือว่าแพงมาก นี่เท่ากับว่าถ้าเราไม่ได้เซ็นถาวรนะ ยืม 2 ปีค่ายืมตัวรวมกันเนี่ย ปีครึ่งเนี่ย แค่ปีครึ่งนะ 26 ล้าน แพงมากนะครับ ค่ายืมตัวแพงมาก นอกจากนี้ครับ เชลซียังได้สอบถามเรื่องการยื่นเงินบวกนักเตะด้วยนะครับ ก็คุยหลายออปชั่น คุยทั้งเซ็นถาวร คุยทั้งยืมตัว คุยเรื่องยื่นเงินบวกนักเตะ เชลซีที่คุยเรื่องยื่นเงินบวกนักเตะเพราะรู้ว่าแอตมาดริดเนี่ยสนใจนักเตะเชลซี2คน ก็คือปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองกับมาร์คคูคูเรยาอันนี้ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ที่มีชื่อคูคูเรยาด้วยนะครับ ซึ่งในมุมของชูอัลเฟลิกซ์เนี่ยเขาอยากอยู่เชลซีต่ออยู่แล้วครับ ดีใจถ้าดีใจประตูล่าสุดเนี่ยโอ้โหชูเสื้อเชลซีแบบนี้เลยอย่างเท่เลยนะครับ แล้วก็เจ้าตัวไม่อยากกลับไปร่วมงานกับดิเอโกซิเมโอเน่ที่แอตมาดริดด้วย ซึ่งเอเย่นจอร์จเมนเดสเนี่ยจะพยายามหาทางออกให้ดีที่สุดต่อตัวนักเตะ เชลซีหวังจะตั้งโปเชติโน่ให้เร็วที่สุดด้วยครับเพื่อมาช่วยตัดสินอนาคต แล้วก็สร้างความชัดเจนให้กับนักเตะนั่นแหละเช่นเฟลิกซ์สรุปแล้วจะเอายังไง โอบาเมยองยังไง คูคูเรย่ายังไง แล้วก็มีอีกหลายคนที่อนาคตไม่แน่นอนครับ โควาซิช พูลิซิก ลอฟตัสชีก ซีเยก เมนดี้ กัลลาเกอร์ คูลิบาลี รวมไปถึงเมสันเมาท์เรียกว่าหลายคนอนาคตไม่แน่นอน เชลซีต้องลดขนาดทีมให้เล็กลงด้วยนะครับ ถามว่าคิดยังไงเกี่ยวกับชูอัลเฟลิกซ์ก็เหมือนที่บอกไปผมว่า ค่ายืมแพงไปหน่อยนะครับยืมมันแพงมากนะครับถ้าเรามองนะแล้วก็ให้คิดว่าจริงๆแล้วก็มีเสียค่ายืมปีที่แล้วไปแล้วแล้วก็ถ้าเกิดจะยืมเท่านี้อีกคือถ้าจะยืมเท่านี้มันต้องเป็นแบบใส่ออปชั่นซื้อขาดแบบไม่แพงแล้วนะ เพราะปีครึ่งคุณล่อไป26ล้านปอนด์แล้วออปชั่นเซ็นถาวรมันต้องถูกแล้วอ่ะมันต้องแบบลดหลั่นลงไป ผมมองว่าถ้า16ล้านผมยังไม่ได้เชียร์ นะครับผมรู้สึกว่าแพงไปกับค่ายืมตัวไอเดือนมกราคมที่เรายอมจ่าย10ล้านปอนด์มันเป็นเพราะเรางานด่วนไงตัวรุกมันเจ็บไงมันถึงต้องยอมแต่ว่ารอบนี้มันไม่ได้ด่วนขนาดนั้นแล้วอะแล้วตำแหน่งหน้าต่ำเราก็ไปเซ็นกับคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูเข้ามาแล้วผมว่าต้องลองคุยกับแอตมาดริดดีๆนะครับลองเจรจาต่อรองซิว่า ขอค่ายืมถูกกว่านี้ได้ไหมแล้วก็เดี๋ยวใส่ออปชั่นให้นะครับว่าถ้าเกิดเล่นครบตามเกณฑ์ที่กำหนดยิงตามเกณฑ์ที่กำหนดแอสซิสต์ตามเกณฑ์ที่กำหนดเนี่ย อาจจะมีเงื่อนไขใช้ออปชั่นเซ็นถาวรได้ต้องลองคุยหน่อยครับผมว่าเราโดนคู่ต่อสู้โดนทีมคู่ค้า โก่งมาเยอะแล้วนะครับอย่าไปยอมเขาตลอดไปต้องลองเจรจาหน่อยนะครับถ้าค่ายืมตัวไม่ได้แพงเวอร์ก็น่าสนใจแต่ถ้ามัน rate ประมาณนี้ผมว่าโอกาสที่เชลซีจะไม่เอาก็สูงเหมือนกันแต่ว่าดีลยังไม่จบนะยังมีโอกาสเกิดขึ้นได้เพราะว่ามันมีหลายๆทางเลือกแล้วก็ตัวชูอัลเฟลิกซ์เขาก็ใจอยากอยู่กับเชลซีต่อไปอยู่แล้วนะครับ อ่ะจากเรื่องอนาคตชูอัลเฟลิกซ์นะครับไปดูกันที่เอ็นโกโลกองเต้นะครับอันนี้คนรายงาน tier 1ครับแมตต์ลอจากเทเลกราฟนะฮะบอกว่าการตัดสินใจตั้งมาริซิโอโปเชติโน่เนี่ย นะครับอาจจะช่วยให้เอ็นโกโลกองเต้ยอมต่อสัญญาฉบับใหม่กับเชลซีก็ได้ซึ่งในรายของพอชเนี่ยแมตต์ลอบอกว่าจะเห็นความคืบหน้าสัปดาห์นี้นะครับ เชลซีเจรจาสัญญาใหม่กองเต้มาระยะหนึ่งแล้วครับเรียกว่าเริ่มคุยตั้งแต่ก่อนที่แกรมพอตเตอร์จะโดนไล่ออกด้วยซ้ำไปคุยมานานมากหลายเดือนแล้วตอนนี้ยังเหลือรายละเอียดปลีกย่อยแต่สโมสรก็ยังมองโลกแง่ดีนะครับว่าจะบรรลุข้อตกลงกันได้การมาของพอชอาจจะเป็นเรื่องดีเพราะแหล่งข่าวแจ้งว่าทั้งพอชและกองเต้ต่างชื่นชมซึ่งกันและกันพอชชอบกองเต้กองเต้ก็ชอบพอชนะฮะ พอชเนี่ยเคยอยากได้กองเต้ตั้งแต่สมัยคุมเปแอสเชนะครับและแม้ว่าสุดท้ายการย้ายทีมมันจะไม่เกิดขึ้นนะแต่รายงานบอกว่าหากมีโอกาสให้กองเต้ได้ร่วมงานกับพอชอีกเนี่ยเขาก็ยินดีเขาไม่ปฏิเสธเหมือนกันส่วนไอ้เรื่องของรายละเอียดสัญญาฉบับใหม่เดี๋ยวต้องคุยเรื่อง add-on เพิ่มเติมนะครับเพราะว่าในยุคโบลี่เนี่ยคนที่ต่อสัญญาฉบับใหม่จะโดนลดค่าเหนื่อย 30% เพราะว่าปีหน้าจะไม่ได้เล่น UCL แต่กับเคสของกองเต้เนี่ยปัจจุบันรับอยู่ 300,000 ไม่รู้จะโดนลดหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบตอนนี้กองเต้รับเป็นอันดับ 3 รองจากสเตอร์ลิงแล้วก็ลูกากูนะครับคือไอ้พวกที่เซ็นก่อนนั้นเนี่ยคุณไม่มีทางเลือกแล้วยังไงคุณก็ต้องยอมรับการลดค่าเหนื่อยแต่คนที่ยังไม่เซ็นเนี่ย ไม่รู้โบลี่จะใช้คุยด้วยหรือเปล่าถ้าเกิดยอมลดก็คุณก็ลดไป 30% ก็เหลือประมาณ 200,000 นิดๆนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าทิศทางตอนนี้ถ้าดูจากของแมตต์ลอใช้คำว่าเชิงบวกเดวิดออนสตีนก็ใช้คำว่าเชิงบวกดูแล้วโอกาสกองเต้อยู่กับเชลซีต่อเนี่ยผมว่าสัก 60-70% นะโอกาสที่จะอยู่ต่อแต่ก็ยังมองข้ามโอกาสย้ายไม่ได้นะครับเดี๋ยวดูกันเรื่อยๆนะฮะ ทีนี้ครับพอเราคุยเรื่องกองเต้ผ่านพ้นไปนะครับเราต้องมาดูตัวเลือกการเสริมทัพตำแหน่งมิดฟิลด์กันหน่อยวันนี้มีข่าว2คนก็คือกาบี้ของบาร์เซโลนากับทางโรมิโอลาเวียของเซาท์แฮมป์ตันเอากาบี้ก่อนแล้วกันครับ เป็นรายงานจากหลุยส์มิเกลซานส์นะครับนักข่าวสายบาร์เซโลนานะครับของสปอร์ต ความน่าเชื่อถือ tier 2ถึง3นะครับเขาบอกว่าเชลซีกำลังจะประกาศตั้งโปเชติโนเป็นกุนซือคนใหม่นะแล้วก็พอชเนี่ยอยากสร้างทีมชุดใหม่จริงๆให้ความสำคัญไปที่กลางสนามเป็นหลักด้วยนะครับมิเกลซานบอกว่าสื่อฝั่งอังกฤษอาจจะเล่นประเด็นไปที่อเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์ของไบรตันแต่ความจริงแล้วจากข้อมูลของเขาเนี่ยพอชชื่นชอบกาบี้กองกลางดาวรุ่งของบาร์ซ่ามากๆมองว่าเป็นนักเตะที่น่าสนใจสไตล์น่าจะเหมาะกับพรีเมียร์ลีกแต่อย่างไรก็ตามครับงานนี้ไม่ง่ายเพราะว่าบาร์ซ่าก็ไม่อยากเสียไป ตอนนี้บาร์ซ่าอาจจะยังลงทะเบียนนักเตะอาชีพไม่ได้ยังเป็นสัญญาเยาวชนอยู่เพราะว่ามีปัญหาเรื่องการเงินแต่เมื่อสโมสรเคลียร์การเงินเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวลงทะเบียนแน่นอนนะครับ ตัวนักเตะเองก็ไม่มีความตั้งใจที่จะย้ายออกจากบาร์ซ่ายังหวังอยู่กับสโมสรต่อไปแม้ว่าปีหน้าเนี่ยการแย่งตำแหน่งมันจะยากกว่านี้นะครับเพราะว่าบาร์ซ่าอาจจะเอาเมสซี่กลับมาอาจจะเซ็นกองกลางคนใหม่เพิ่มเติมด้วยพวกนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับแม้ทิศทางจะอยู่บาร์ซ่าต่อสูงแต่ก็ยังมีทีมอยากได้อยู่ดีแล้วก็ยังสนใจเหมือนเดิมเรียกว่าตราบใดที่กาบี้ยังไม่เซ็นสัญญายังไม่ตอบรับ ข้อเสนอใหม่ที่ทำให้ลงทะเบียนได้เนี่ย ทุกอย่างก็ยังมีโอกาสเกิดขึ้นได้แต่โอกาสได้ผมว่ายากนะครับโอกาสที่กาบี้จะอยู่กับบาร์ซ่าต่อเนี่ยผมว่า 80% บวกเลย ส่วนถ้าเกิดถามถึงเรื่องสไตล์การเล่น สไตล์ของกาบี้เนี่ยเป็นนักบอลสเปนนะครับมีเทคนิคอยู่แล้วล่ะแต่ว่าผมว่าเทคนิคถ้าเทียบกับในบาร์ซ่าเทียบกับเปดรีกองกลางบาร์ซ่าอีกคนนึงเปดรีมันสุดจัดเรื่องเทคนิคมากกว่าเรื่องความคล่องการครองบอลพวกเนี้ยเปดรีเทคนิคดีกาบี้ก็ดีแต่ไม่เท่าเปดรีเพียงแต่ไอ้เจ้าหนูกาบี้คนนี้คนที่มีข่าวกับเชลซีเนี่ย มันได้พละกำลังด้วยนะครับผมมองว่าเป็นสายไฮบริดนะถ้าเทียบในพรีเมียร์ลีกผมว่าสไตล์มันจะอารมณ์ประมาณอเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์นะครับคือเทคนิคมีพละกำลังก็มีอารมณ์ประมาณนั้นผมว่าตำแหน่งที่เหมาะนะคือกับบาร์เซโลนาเล่นมิดฟิลด์ตัวกลางบ้างเล่นเป็นปีกซ้ายบ้างแต่ผมว่าตำแหน่งที่ดีสุดของกาบี้จากที่เคยดูฟอร์มมาผมว่า box to box นะในมุมผมเพราะว่าแกค่อนข้างมีความครบเครื่องอยู่แต่ว่าเรียนตามตรงว่าโอกาสมาเชลซีค่อนข้างน้อยนะครับ จากเรื่องของกาบี้นะครับมาดูกันที่โรมิโอลาเวีย อันนี้เป็นรายงานจากฟาบริซิโอโรมาโนนะครับโรมาโนนี่อัพคลิปลงใน YouTube นะฮะบอกว่าโรมิโอลาเวียครับน่าจะย้ายออกจากเซาท์แฮมป์ตันค่อนข้างแน่เพราะว่า ฟอร์มส่วนตัวดีแต่ฟอร์มต้นสังกัดแย่จ่อตกชั้นแล้วนะครับทำให้นักเตะต้องพิจารณาอนาคตในช่วงซัมเมอร์นี้ สำหรับทีมที่สนใจยังมีชื่อเชลซีเหมือนเดิมติดตามมาหลายเดือนแล้วรวมไปถึงอาร์เซนอลด้วยแต่ประเด็นหลักก็คือต้องรอดูว่าแมนซิตี้ทีมเก่าของเขาเนี่ย จะ ซื้อปาดหน้าหรือเปล่าซิตี้มีออปชั่นซื้อลาเวียกลับได้ในราคา ประมาณ 40 ล้านปอนด์นะครับแล้วก็ออปชั่นนี้มันจะเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์ 2024 นะครับดังนั้น ถ้าเกิดซิตี้อยากใช้ออปชันนี้มันยังใช้ซัมเมอร์นี้ไม่ได้ต้องรอเป็นซัมเมอร์หน้าและเหมือนที่บอกไปนะครับว่าถ้าอาร์เซนอลถ้าเชลซีจะเอาซัมเมอร์ 2023 เลยซิตี้จะว่ายังไงซิตี้จะยอมแพ้ปล่อยไปหรือซิตี้จะไปแข่งกับเชลซีกับอาร์เซนอลหรือ ถ้าไม่ได้ย้ายซัมเมอร์นี้รอซัมเมอร์ 2024 ไหมก็เดี๋ยวต้องมารอดูกันนะครับออปชั่นซิตี้มีแต่มันยังบังคับใช้ไม่ได้นะครับซึ่งเชลซีดูจะจริงจังมากๆนะครับติดตามมาตลอดดูพัฒนาการของลาเวียอย่างต่อเนื่องคนที่ดูหลักๆก็คือโจชิลครับผู้บริหารคนใหม่ของเชลซีจริงๆตำแหน่งก็คือแมวมองนั่นแหละซึ่งนี่คือคนที่ เขาเรียกว่าโจชิลเนี่ยเคยทำงานที่ซิตี้แล้วก็มาเซาท์แฮมป์ตันแล้วก็มาเชลซีใช่ไหมครับซึ่งเขาเป็นคนซื้อตัวลาเวียแนะนำสโมสรว่าตอนอยู่เซาท์แฮมป์ตันเนี่ยไปซื้อมาจากซิตี้สิแล้วก็ซื้อมาแล้วก็เล่นดีคราวนี้โจชิลมาอยู่กับเชลซีก็แนะนำเชลซีอีกว่าให้ซื้อโรมิโอลาเวียด้วยนะครับ ถามว่าเหมาะไหมโรมิโอลาเวียเนี่ยเป็นกองกลางที่เชลซีสนใจจริงๆนะครับแต่ว่า สไตล์ของเขาจะไม่ใช่ตัวรับไม่ใช่ตัวตัดเกมนะครับมันจะไม่เหมือนเดค l นไรซ์จะไม่เหมือนมอยเซสไกเซโดลาเวียเป็นกองกลางที่ครองบอลดีแต่ยืนไม่สูงนะครับผมว่าถ้าให้นึกภาพง่ายๆผมว่าเขาเล่นคล้ายๆปอป็อกบาแต่ยืนต่ำหน่อยไม่ได้ยืนกึ่ง8กึ่ง10เหมือนป็อกบาอันนี้เป็นกึ่ง8กึ่ง6เป็นตัวเทคนิคที่ยืนต่ำนะครับมีความคล่องตัวครองบอลดีพาบอลไปกับตัวได้อารมณ์ประมาณนี้ซึ่งเป็นเด็กมีพรสวรรค์เป็นเด็กมีแววแต่ผมมองว่า มันยังไม่ใช่สไตล์ที่เชลซีต้องการขนาดนั้นผมว่าเชลซีต้องการตัวตัดเกมอ่ะคือถ้าจะเอากองกลางสไตล์แบบทักษะดีครองบอลดีแบบเนี้ย ผมว่าปั้นพวกชูกูเมกาให้โอกาสอันเดรซานโตสหรือว่าลองดูกับเชซาเร่คาซาเดผมว่า รุ่นใกล้ๆเคียงกันผมว่าอย่าเพิ่งไปเอา ผมว่าถ้าจะซื้อจริงๆกองกลางมันก็ต้องเป็นแบบใช้งานได้เลยเป็นแบบพร้อมแทนกองเต้ได้เลยเพราะกองเต้ก็อายุเริ่มเยอะขึ้นเริ่มมีอาการบาดเจ็บบ่อยมันต้องเป็นสไตล์นั้นเอามาแบบใช้งานได้แบบไรซ์แบบไกเซโดผมจะค่อนข้างเชียร์ส่วนของลาเวียผมแค่ตั้งข้อสังเกตว่ามาแล้วมันอาจจะแบบค่าตัวก็ไม่ถูกนะ 30-40 ล้านแล้วก็ยังไม่ได้สร้าง Impact ได้ในทันทีก็ไม่รู้ว่าจะคุ้มหรือเปล่ากับงบประมาณที่เชลซีค่อนข้างจำกัดนะครับในเวลานี้นะฮะอันนี้คือเรื่องของโรมิโอลาเวียทีนี้ครับไปดูกันที่ราฟินญา นะครับราฟินญานะครับเป็นรายงานจากนักข่าว เมื่อ2วันก่อนเลยครับคัวกิมปีราของสปอร์ต คนนี้คนติดตามน้อยนะครับไม่ใช่เบอร์ดังของสปอร์ตแต่ว่าถามขวัญลามาเซียนะครับขวัญบอกว่าถ้าเป็นนักเตะบราซิลอ่ะไอคนนี้มันแม่นนะเพราะฉะนั้นลองฟังดูหน่อยแล้วกัน ข่าวนี้ของคัวกิมปีเอราบอกว่าเดโก้นะครับเอเย่นของราฟินญาเดโก้นี่เป็นอดีตนักเตะเคยอยู่ทั้งบาร์ซ่าเคยอยู่ปอร์โต้เคยอยู่เชลซีนะครับเดโก้เนี่ยเตรียมเดินทางไปบาร์เซโลนาในวันนี้ครับเพื่อพูดคุยเรื่องอนาคตราฟินญา และดูเหมือนว่าทิศทางตอนนี้เดโก้จะแบบอาจจะแบบคุยกับบาร์ซ่าแล้วเนี่ยอาจจะต้องโน้มน้าวให้ราฟินญายอมรับหนึ่งในข้อเสนอจากพรีเมียร์ลีกนะครับ บาร์ซ่ามีแผนที่จะขายราฟินญาจริงๆนะครับเพราะว่าต้องการปรับแผนการเงินให้สอดคล้องกับกฎ Financial Fair Play ส่วนในมุมนักเตะเนี่ยเขาอยากอยู่กับบาร์เซโลนาต่อไปอยู่แล้วเพราะว่าตอนนั้นก็เคยปัดเชลซีทั้งที่ให้เงินค่าเหนื่อยเยอะกว่า แถมผลงานระยะหลังราฟินญาก็ดูจะปรับตัวได้ดีขึ้นเรื่อยๆกับบาร์เซโลนา แต่ก็กลับเข้าไปสู่เหตุผลเดิมครับ บาร์ซ่าอยากหาเงินเข้าสโมสรอยากปรับเพดานค่าเหนื่อย และทางเดียวที่จะทำแบบนั้นได้ก็คือต้องเคลียร์ต้องขายนักเตะมูลค่าสูงออกไปเมื่อวานโรมาโน่ก็บอกว่าลาฟินยาน่าจะอยู่ต่อแต่ถ้าบาร์ซ่าไปเอาเมสซี่กลับบ้านเนี่ยเมสซี่มาทีค่าเหนื่อยพุ่งโอ้โหกระจุยกระจายเนี่ยถ้าแบบนั้นต้องปล่อยราฟินยานะครับตอนนี้ครับทีมที่สนใจราฟินยาก็คือนิวคาสเซิลกับเชลซี หน้าที่ของเดโก้หลังจากนี้ก็คือต้องกล่อมนักเตะว่าเฮ้ยกลับพรีเมียร์ลีกมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะสนใจไหมต้องตอบรับข้อเสนออันใดอันหนึ่งเพื่อให้สโมสรได้รับผลประโยชน์สูงที่สุดนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันณตอนนี้เชลซียังไม่ได้สนใจราฟินยา นะครับ ไม่ใช่สิผมใช้คำว่าเชลซีสนใจราฟินยาอยู่ห่างๆแบบนี้ดีกว่าแต่ยังไม่ได้จริงจัง นะครับยังไม่ได้จริงจังทว่าถ้าวันหนึ่งราฟินยาต้องย้ายจริงๆบาร์ซ่าต้องขายจริงๆเพราะไปเอาเมสซี่กลับมาเนี่ยถ้าพร้อมขายนักเตะพร้อมย้ายเชลซีอาจจะพิจารณาอีกรอบก็เป็นได้ นี่คือสถานการณ์ของราฟินยาณตอนนี้นะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีใจอยากเล่นในทีมเราไหมเขาไม่ได้อยากมาเรารอบนั้นนะถูกไหมครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือ ทุกวันนี้ผมก็ยังรู้สึกว่าตำแหน่งปีกเชลซีมันอย่าเพิ่งคิดเรื่องซื้อตัวใหม่ผมว่าคิดเรื่องปล่อยดีกว่าฮาคิมซีเยกคริสเตียนพูลิซิก2คนนี้จะปล่อยยังไงให้มันคุ้มค่าที่สุดใช่ไหมครับไหนจะมีคาลัมฮัสสันโอดอยที่ไม่รู้ว่าจะขายหรือโปเชติโนจะใช้เราก็ยังไม่รู้เพราะว่าโปเชติโนชอบปั้นดาวรุ่งด้วยแล้วก็คนที่มีอยู่ทั้งสเตอร์ลิงมูดริกโนนี่มาดูเอเคบางคนก็ขยับเยื้องไปยืนด้านข้างได้เนี่ย ผมเลยมองว่าตำแหน่งปีกไม่ใช่ลำดับความสำคัญอันดับแรกๆของเชลซีนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเวลาดูข่าวจากสื่อ tier 1แมตต์ลอเอย tier 2อย่างซามี่ม็อกเบลเขาไม่เคยพูดถึงตำแหน่งปีกเลยนะเขาบอกแค่ว่าจะซื้อประตูกองกลางแล้วก็กองหน้าผมเลยมองว่านี่คือลำดับความสนใจลำดับท้ายๆถ้าเชลซีคิดจะเสริมเลยผมมองแบบนี้นะอย่าเพิ่งตัดโอกาสแล้วกันกับราฟินยาแต่เปอร์เซ็นต์ไม่เยอะนะครับวิเคราะห์ให้ประมาณนี้ ทีนี้ครับมาปิดท้ายกันที่เรื่องของเนย์มาร์กันหน่อยดีกว่า นะครับเนย์มาร์เนี่ยมีรายงานจากชูเลียนลอเรนซ์นะครับเป็นนักข่าวสายฟุตบอลฝรั่งเศสที่ ประจำการอยู่ในอังกฤษนะครับอยู่กับสื่อ ESPN นะครับจริงๆก็ไปหลายสื่อแหละแต่ว่าหลักๆก็คือจะเขียนให้กับทาง ESPN ต้องกรองนะครับต้องกรองผมถึงพาดหัวข่าววันนี้ว่าลือนะครับถ้าอันไหนต้องกรองผมจะมีพาดหัวแบบนี้เสมอ เขาบอกว่าเนย์มาร์อยากย้ายออกจาก PSG ในซัมเมอร์นี้นะครับแม้ว่าจะยังเหลือสัญญาอีก4ปีก็ตามแล้วก็ PSG ยินดีขายด้วยนะครับถ้าได้รับข้อเสนอที่เหมาะสม ดาวเตะวัย31นะฮะกำลังฟื้นตัวจากอาการผ่าตัดที่ข้อเท้าแล้วก็ที่ผ่านมาก็มีดราม่าเยอะเห็นล่าสุดโดนแฟนบอลหัวรุนแรงของ PSG กว่า50คนไปประท้วงหน้าบ้านบอกว่าออกไปย้ายออกไป ซึ่งนักเตะก็รู้สึกว่าไม่ได้รับการต้อนรับดีพอทำให้คิดจะย้ายเหมือนกันแหล่งข่าวบอกว่านักเตะสนใจย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีกนะครับจะไม่กลับบราซิลซึ่งในมุมของเนย์มาร์กับเอเย่นเนี่ยมองว่าเฮ้ยมันอาจจะมีทีมที่สู้ค่าเหนื่อยไหวดิอังกฤษนะการเงินดี แต่ค่าเหนื่อยเนย์มาร์ต้องบอกท่านผู้ชมแบบนี้ครับ ปีละ 40 ล้านยูโรอ่ะผมคำนวณเป็นปอนด์ให้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะ ค่าเหนื่อยเนย์มาร์กับเปแอสเชสัปดาห์ละ 676,000 ปอนด์ครับ ต่อสัปดาห์ นี่ยังไม่รวมค่าตัวนะครับโอ้โหอันนี้ต่อปีนะ ปีเดียวอ่ะนะครับ 40 ล้านยูโรนะครับ รายงานบอกว่านัสเซอร์อัลเคไลฟี่ครับประธานสโมสรเปแอสเชเคยเจอกับท็อดโบลี่เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ มีการคุยกับเนย์มาร์ด้วยครับคุยดีลเนย์มาร์และข่าวบอกว่าโบลี่เนี่ยเป็นแฟนตัวยงของเนย์มาร์นะอยากจะพาเนย์มาร์ไปเล่นที่เชลซีข่าวบอกคุยเมื่อเดือนกุมภาพันธ์นะครับตอนนี้พฤษภาคมก็ ย้ำท่านผู้ชมอีกทีข่าวนี้ฟังหูไว้หูอย่าเพิ่งเชื่อแบบเต็มร้อยนะครับเพราะว่าเอาแบบนี้แล้วกันถ้าให้ผมวิเคราะห์นะ กับเนย์มาร์อายุ 31 เจ็บบ่อยๆนะครับเนี่ยผมว่าการจะไปทุ่มค่าตัวเกือบ100 ล้านยูโรค่าเหนื่อยปีละ40 ล้านยูโรเนี่ย มันไม่คุ้มอยู่แล้วครับโอเคอาจจะได้เรื่องความเป็นซูเปอร์สตาร์นะครับยอดขายส่งขายเสื้อแต่ว่าขายเสื้อจริงๆมันเปอร์เซ็นต์มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะผมต้องบอกก่อนนะครับซึ่ง ความคุ้มค่าทางเหตุผลกีฬาผมว่าไม่ได้เยอะไม่ใช่ว่าเนย์มาร์ไม่เก่งนะแต่อายุการใช้งานไม่มากแล้วแล้วก็เจ็บบ่อยซีซั่นหนึ่งเจ็บอย่างบ่อยครับเจ็บบ่อยต่อเนื่องมาหลายปีแล้วด้วยยังไงก็ไม่คุ้มแล้วเชื่อไหมเดี๋ยวคนจะต้องแบบโอ้ โบลี่มึงแบบไปล้วงลูกอีกแล้วไปแบบบังคับเซ็นคนนู้นคนนี้อีกแล้วเชื่อสิมันต้องมีคนบ่นแบบนี้แน่นะครับซึ่งถ้าเกิดทำจริงผมก็จะบ่นด้วยแต่ ผมย้ำอีกทีข่าวมันยังต้องกรอง tier ยังไม่ได้สูงมากบางทีอาจจะคุยจริงก็ได้หรืออาจจะคุยไม่จริงก็ได้นะครับผมว่ารอดูทิศทางข่าวไปก่อนอย่าเพิ่งรีบด่านะครับเกิดสมมุติเชลซีไม่ได้สนใจเอามาจริงๆเนี่ยกลายเป็นแบบอาจจะด่าทีมงานด่าโบลี่ด่าเบดัตเอ็กบาร์ลี่ด่าลอเรนซ์จวตด่าพอลวินสแตนลีย์ฟรีก็ได้ทั้งที่บางทีเขาอาจจะไม่ได้สนก็ได้ผมว่ารอดูไปก่อนนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่โดยส่วนตัวผมก็ไม่ได้เชียร์อยู่แล้วนะครับผมชอบเนย์มาร์นะเนย์มาร์ผมว่าเป็นนักเตะที่เล่นแล้ว entertain มากคนหนึ่งแต่มองเหตุผลเชิงฟุตบอลและมองการเงินเชลซีอ่ะ มันเป็นไปแทบไม่ได้เลยครับที่เชลซีจะเซ็นกับเนย์มาร์ นะครับค่าตัวแพงค่าเหนื่อยมหาศาลและยิ่งเชลซีโดน Financial Fair Play อีกผมว่ายากรวมไปถึงปีกซ้ายเนี่ยคนที่เล่นกราบซ้ายและถนัดเท้าขวาเนี่ยคุณเพิ่งไปซื้อมูดริกมา88 ล้านปอนด์รวม add-on ไหนจะยังมีราฮีมสเตอร์ลิงอีกนะครับคือไม่ได้บอกว่า2คนนี้เก่งเท่าเนย์มาร์นะมันเก่งไม่เท่าอยู่แล้วแต่ผมกำลังจะสื่อว่าเราไม่ได้ขาด ถ้าเราบอกว่าไม่มีเหตุผลต้องไปซื้อราฟินยาก็เช่นกันครับมันก็ไม่ได้มีเหตุผลต้องไปซื้อเนย์มาร์ณตอนนี้เพราะฉะนั้นให้น้ำหนักว่าลือฟังหูไว้หูอย่าเพิ่งเชื่อแต่ที่ผมเอามารายงานเพราะเชื่อว่าคนน่าจะแชร์กันเยอะแล้วก็กลัวจะแบบโอ้เอาแน่โบลี่มึงเอาทำไมอะไรแบบเนี้ยผมช่วยกรองให้อันนี้คือหน้าที่ของผมแล้วกันนะครับก่อนจากไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอีกครั้งนะครับใครที่กำลังมองหาน้ำหอมแบ่งขายของแท้ส่งวันต่อวันไปจากที่ Kodcool Perfume ได้เลยนะครับใน Shopee มีโค้ดส่วนลดจากช่องปีเตอร์โบ๊ทด้วยนะครับใครที่กำลังหาโรงเรียนดีๆให้กับลูกๆไปเรียนที่โรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School ได้เลยนะครับผมทิ้งรายละเอียดทั้งหมดไว้ให้ด้านล่างเรียบร้อยนะครับส่วนใครกำลังหา รถขับดีๆ ไปจัด Suzuki Swift GL Next ได้เลยนะครับ ช่วงนี้ใครเดินทางไปไหนขอให้เดินทางปลอดภัยโดยสวัสดิภาพ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศเลยนะครับ ช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกัน สวัสดีครับ บ๊ายบาย